สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะ Nim ก็มีที่ดินสวยๆ 99 ตารางวานะคะ สามารถเดินไปทะเลสวยๆตรงนี้ได้เลยค่ะ โดยปกติราคาที่ดินต่อ1ไร่ติดทะเลของชะอำนะคะ ประมาณ 30-40 ล้านบาทค่ะ แต่สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นแปลง 99 ตารางวาค่ะ ซึ่งสามารถเดินไปทะเลได้ 200 กว่าเมตรนะคะ เราเสนอขายอยู่ที่เพียง 3 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ รวมค่าโอนค่าภาษีแล้วค่ะ ที่ดินที่ท่านเห็นตรงนี้เห็นไหมคะ Nim ทำเป็นสายรุ้งนะคะ 99 ตารางวาท่านเดินไปที่ทะเลได้เลยนะคะ ทะเลที่ท่านเห็น ตรงนี้เห็นไหมคะ Nim เอาโดรนขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะว่าที่ดินอยู่ตรงไหนของประเทศไทยค่ะ ลักษณะเด่นของที่แปลงนี้นะคะ ก็คือว่าอยู่ใกล้กับทะเลค่ะแล้วเป็นทะเลที่สวยงามด้วยนะคะ เพราะว่าหาดทรายเนี่ยขาวสะอาดท่านสามารถที่จะเล่นน้ำได้นะคะ ทำเลที่ตั้งของแปลงนี้นะคะ ดีมากเลยค่ะ สามารถทำเป็นร้านอาหารก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นห้องเช่าเป็นพูลวิลล่าได้หมดเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านเดินทางมาถึงสี่แยกชะอำนะคะ ท่านตรงมาแล้วก็มาเข้าถนนคลองเทียนนะคะ ท่านขับรถไปเรื่อยๆ ก็จะผ่านหน้าโรงพยาบาลชะอำนะคะ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ จนถึงโรงปูนนะคะ พอถึงโรงปูนท่านก็ขับรถตรงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวท่านก็จะเห็นสี่แยกนะคะ ท่านก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้เลยค่ะ ที่จะเขียนว่าอ่าวเทียน หรือว่าร้านอาหารซีฟู้ดเยอะๆตรงนี้นะคะ พอถึงแยกตรงครัวทะเลท่านก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปเพียงแค่ 40 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเลียบชายฝั่งนะคะ จากนั้นท่านเลี้ยวซ้ายก็จะถึงที่ดิน 99 ตารางวาแล้วนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 22 เมตรค่ะนะคะ จะติดถนนเลย แล้วก็ด้านข้างนะคะ 21 เมตรนะคะ จะเห็นได้ว่า Nim วัดให้นะคะว่าด้านกว้างเท่าไหร่นะคะ ลึกเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะ 99 ตารางวาค่ะ ที่ดินนะคะจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรนะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้านวิวทะเลซีฟู้ดค่ะ หาง่ายมากนะคะ และท่านสามารถที่จะเดินไปทะเลค่ะเนี่ย Nim พาท่านเดินมาทะเลอยู่นะคะ เพียง 200 กว่าเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถนนทางลงทะเลอยู่ติดกับภาวิดารีสอร์ทนะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตซึ่งเป็นถนนสาธารณประโยชน์ค่ะ ทางลงทะเลพอเราลงมาแล้วเราก็จะเจอหาดทรายแบบที่ท่านเห็นอย่างนี้เลยนะคะ วิบวับวิบวับมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหาดทรายที่มันสวยงามแล้วก็เล่นน้ำได้นะคะทำกิจกรรมกับครอบครัวได้เลยค่ะ ในบริเวณแถบนี้ก็จะมีรีสอร์ทนะคะ แล้วก็ร้านอาหารเป็นอาหารซีฟู้ดท่านสามารถที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำกิจการทำธุรกิจหรือว่าเป็นพูลวิลล่าให้ลูกค้ามาพัก แล้วก็ลูกค้าก็สามารถเดินลงทะเลตรงนี้ได้ Nim ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ท่านเนี่ยติดตามชม แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะคะ Nim ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วย 99 ตารางวา 3 ล้านบาทเท่านั้นเอง รวมค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีแล้วด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ